ลองปะ
มาแล้ว ขนมปังอร่อยอร่อยกับกาแฟหอมๆ เป็นหมอเนี่ยก็ต้องกินเหมือนกันนะ
ขอบคุณครับ ยังไม่อยากกินอะไรตอนนี้
คือแก้วก็ไม่รู้จะช่วยหมอยังไงอะนะ เอางี้ไหมไปตักบาตรกัน เราทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับคนไข้คนนั้นเผื่อหมอจะได้สบายใจขึ้นเอาไหม
จะตักบาตรอะนะเลือกพระดีๆนะครับ แทนที่จะได้บุญอ่ะเดี๋ยวจะกลับได้บาปแทน
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าพระรูปไหนจริงรูปไหนปลอม ถ้าเราถามท่านแล้วท่านจะตอบเหรอคะเก๋า
ง่ายๆครับ ถามเขาตอบแน่ ถ้าเราไปถามพระปลอมอะนะ ท่านก็จะตอบว่าเป็นพระจริง แต่ถ้าไปถามพระจริงเนี่ย ท่านจะไม่พูดอะไรเลย
ฮะเก๋าทำบุญยังจะคิดมากนะรู้ไหมว่าแค่ลังเลอ่ะก็บาปแล้วไม่ได้บุญ
หมอดี ไปตักบาตรก็ดีเหมือนกันนะ เผื่อว่าหมอดีจะสบายใจขึ้นไง
ผมว่ามันเห็นแก่ตัวเกินไปครับ เสียคนไข้จากความผิดพลาดของตัวเอง แต่กำลังจะพยายามทำให้ตัวเองมีความสุขมีความสบายใจ ผมไม่เข้าใจ